ของตะกาว่าพงตัดกิเลสแล้วยังหมู่บ่ทอตุนนะมัน
ต้มเทียนนะครับ จะลวกขนหนู
เห็นแจ้ง ใจคนแดงดำ
เอาลองเบิ่งลองเบิ่ง ลวกหนูใส่ขี้ผึ้ง
ครับ วิธีลกหนูสมัยใหม่นะครับ วิธีลกหนูสมัยใหม่
เคล็ดลับโดยการใช้ขี้ผึ้งนะครับ
ครับ
ปล่อยทิ้งไว้ให้เย็น
ให้อยู่ดี บุญมี
มันเบิดละ มันเบิดละ
เอาอีก เอาอีก
ขี้ผึ้งมันเบิด
มันหน่อยวะ
ปล่อยให้มันเย็นแล้วค่อยถอน
คำสอนเนี่ยเด้อ ข้าพเจ้าฟังคอยฟังใจหัวลา
ว่าแล้วนี่แม่ เจ้าว่าแล้วแม่ ลกหนูสมัยใหม่เจ้าก็ลอกว่าแล้วแม่
เรื่องนั้นใจหวังในยังกำลังลดในตนให้ผู้สู่แนว วาสนาแก้วมนตรีผลนิพพานอย่างในสันโลกีขีดเจ็บเสียอีกอันหนึ่งงามในสันโลกีสีกุตโลกว่าที่เดียวดวงเจ้าสวรรค์อยู่ให้ได้งาม
บ่เย็น
ครับ ทิ้งไว้ให้เย็นมันจะลอกง่าย
ดังเนื้อ
หลังจากถอนขนแล้วก็มาลนไฟ ให้ขนส่วนที่เหลือมันเกลี้ยงไปอีก ดูแล้วจะเหลือง
พร้อมเบียร์แก้วหนึ่งครับ ลกง่าย
เอาเรียก เรียกว่านี่ก็ได้
เจ้าท่านแม่ท่านผากาสาทุกทาง ท่านกับผาและนางตามแม่แต่มี ท่านมีกองวันนี้ถึงดีเราเป็นลำไม้ลำบูเฮามันมี